หนุ่มร้านสังฆทานบังเอิญเห็นในถิ่นทุรกันดารแห่งขุนเขามีโกศหักอยู่เขากราบตัวเองทันทีนอนตากฝนตากแดดนี่มันช่างน่าสมชสิ้นดีผู้ชายใจดีสัญญาทันทีว่าจะช่วยเก็บขี้เถ้าอย่างระมัดระวังให้คนตายนอนอยู่บนพื้นและพักผ่อนอย่างสงบสุขแต่เมื่อนายเฒ่าได้ยินเช่นนั้นก็น่าซีดสั่งสอนนักเรียนทันทีมีบางอย่างที่เขาสัมผัสด้วยตัวเองไม่ได้เขาก็รู้เอาของสกปรกกลับบ้านก็จบอาวานไม่กล้าขัดคำสั่งเจ้านายแต่ในใจกลับรู้สึกไม่สงบกลางคืนยังพาน้องสาวมาวิ่งที่นี่ไม่ใช่แค่ฝังขี้เถ้าด้วยมือของเขาเองยังนำบ้านกระดาษอันกว้างขวางแต่ผู้เชี่ยวชาญอวตารคาดไม่ถึงความเมตตานี้เองที่เปลี่ยนโชคชะตาของเขาไปโดยสิ้นเชิงคนที่มาเป็นคู่เห็นผู้ชายที่ไม่รู้จักก็ฝังขี้เถ้าไว้ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามีคนใจดีแบบนี้อยู่บนโลกสองวิญญาณตัดสินใจทันทีต้องตอบแทนน้ำใจคนนี้แน่นอนแต่เขาไม่อยากเชื่อตระกูลเอแวนเพิ่งเห็นครอบครัวฉลองเมื่อเห็นเข็มทองกับเข็มหยกเกิดความคิดดีๆขึ้นมาทันทีแค่ใส่จิตวิญญาณของเขาลงไปไม่เพียงแต่เขาสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่ผิดสามารถอยู่ในโลกมนุษย์ได้นานแต่วินาทีต่อมาลัทธิเต๋าก็เสกคาถาสองวิญญาณก็พบว่าพวกเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกต่อไปเพนนี้ถูกผนึกไว้ในกระดาษเล่มนี้จริงๆไม่เพียงแค่นั้นเจ้าของยังพบว่าสองคนนี้เป็นสินค้าคุณภาพไม่ดีเขาโกรธทันทีตัดสินใจเข้าร้านพระสังฆทานอย่างมีเหตุผลทายาทถ้าเป็นคนโลภจะจ่ายก่อนต้องลุกเป็นไฟเถียงกันไปมาว่าจะทะเลาะกันโชคดีที่ลูกสาวอาเฮเรื่องถูกห้ามโดยทันทีและแบบอวตารก็รวดเร็วทันใจนำคนใหม่สองคนออกทันทีและมอบให้กับลูกค้าเพียงเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งคนกระดาษปิดผนึกสองคนเพิ่งเห็น อวตารปลื้มปริ่มทันทีนี่ไม่ใช่ผู้อุปถัมภ์ที่พวกเขากำลังมองหาใช่ไหมแต่ทันใดนั้นพวกเขาก็รู้ตัวผู้อุปถัมภ์เสระและไม่มีความสุขปรากฏว่าอวตารสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุห้าขวบเขาถูกส่งไปบ้านลุงของเขาลูกพี่ลูกน้องไม่ดีกับ อวานมอบหมายงานหนักให้กับเขาบ่อยครั้งแต่อวานไม่บ่นตรงกันข้ามขอบคุณมากที่รับฉันมาที่สำคัญตั้งแต่เด็ก
是，表妹从小跟他青梅。
ดูแลเขาอย่างดีแต่อวานเข้าใจชัดเจนลุงเอาไปทุบอูเยนชีวิตกับความตายไม่ยินยอมให้คนสองคนอยู่ด้วยกันอวานสามารถแอบสารภาพความรู้สึกกับคนสองคนเท่านั้นแต่อวานไม่รู้เลยสองคนไม่ใช่แค่ได้ยินไม่ชัดและเตรียมที่จะช่วยให้เขาสร้างความสัมพันธ์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าเสียดายฟ้าไม่ถูกใจคนวันรุ่งขึ้นเจ้าของบ้านในหมู่บ้านข้างเคียงมาที่บ้านเพื่อหาเพื่อนแค่คิดว่าผู้หญิงก็เป็นสาวแล้วเหมือนเค้กแสนอร่อยที่ตกลงมาจากฟ้าลุงตกลงทันทีอวานรู้ดีว่าไม่มีใครเทียบได้แค่ถอนหายใจอย่างหมดหนทางแต่อาเฮเรื่องต่อต้านอย่างรุนแรงเศร้าออกจากบ้านอาเฮเรื่องสารภาพรักกับ อาวานเธอรัก อาวานจะมาไปรักให้คนที่ไม่ชอบเพื่อเงินเงินทองมีก็จริงแต่ใจจริงสำคัญมากกว่าสองคนไม่ลังเลที่จะวางแผนเรื่องราวชีวิตอีกต่อไปพ่อยังคงหมกมุ่นอยู่กับความปิติยินดีในรับสมบัติมหาศาลจู่ๆลูกสาวของเขากับอวานก็ร่วมต้นรักเธอตั้งท้องพ่อโกรธมากโบกมือแล้วตบเธอและเตือนลูกสาวอย่าไปเจออวานอีกเหมือนขังลูกสาวไว้ในห้องเขาไปหาอวานไม่ฟังคำอธิบายแต่กดตรงไม้เท้าทนความเจ็บปวดไม่ไหว สวดมนต์ให้พ่อยกมือตบเบาๆแต่ยิ่งตียิ่งตีหนักอย่างไรก็ตามอาวาอันยังคงมุ่งมั่นที่จะแต่งงานกับอาเฮเรื่องเป็นภรรยาของเขาทำใจไม่ได้ชายชราคุกเข่าลงตรงๆน้ำตาไหลลงมาจากมูกเธอเป็นเด็กที่น่าสงสารเป็นไปได้ไหมที่จะปล่อยให้ไม่ให้อาเฮเรื่องยากจนในภายหลังต้องคิดถึงอนาคตของอาเฮืองถ้ารักจริงก็ปล่อยเธอไปไปให้ไกลที่สุดอดไม่ได้ที่จะพูดท่านี้กระทบจุดอ่อนของอาวาอันจริงๆเพราะรักเธอเต็มหัวใจยิ่งกว่านั้นเขาเลี้ยงเธอมาสิบแปด ปีตอนนี้เขาคุกเข่าอ้อนวอนเขาจะพูดอะไรได้อีกสองคนใจร้อนแต่ไม่มีทางใครจะคิดว่าอวอันเพิ่งหันกลับมา สองคนนี้เพิ่งย้ายมาเหรอบางทีก็เวียนหัวคิดอนาคตคนเดียวเที่ยวคนเดียวมันไม่ดีเท่ากับผ้าตองคนนี้ไปด้วยมีเรื่องเศร้าที่ยังดึงหัวใจออกมาได้อาวอันจึงพาพวกเขาจากไปเดิมทีคิดว่าอาเฮเรื่องสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขแต่สิ่งที่ทำให้อาวอันคาดไม่ถึงในวันสำคัญอาเฮเรื่องหักหน้าโดยตรงว่าเธอท้องและเป็นเลือดเนื้อของคนอื่นเจ้าบ่าวบอกลายกเลิกทันทีพ่อทนไม่ไหวถือแส้ตีสาวแต่สักพักเริ่มเจ็บยังไงก็เป็นลูกสาวเขาแต่พอเจ็บแล้วก็เจ็บอีกให้ลูกสาวแต่งงานกับคนมีเงินแล้วจะไม่มีวันเปลี่ยนรู้ว่าอาเฮเรื่องแต่งงานแล้วอาวานันไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเห็นว่าผู้มีพระคุณไม่เข้าใจสองคนตื่นตระหนกทันทีอาวานันรู้สึกไม่ถูกต้องโอ้แม่เจ้าคนกระดาษเคลื่อนไหวจริงๆอาวานันกลัวเอาหัวจุ่มน้ำคนกระดาษก็ตกใจเสียชีวิตแล้วจริงๆสถานการณ์วิกฤตเพราะอยากขอบคุณคิมดงต้องลุยเพื่อช่วย อาวานอาวานได้รับการช่วยเหลือขึ้นฝั่งแต่คิมดงโดนแช่น้ำเสียสองขาอาวานเพิ่งลืมตาขึ้นเห็นคิมดงหงอกเนือมองมาที่เขาอาวานตกใจและหันเชือกบางทีเราอาจตายไปแล้วคิมดงหงอกเนือบอกกับอาวานเสมอว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดพวกเขามาที่นี่เพื่อขอบคุณอาวานก็เข้าใจเหมือนไม่ใช่แต่ก็ยังยอมรับความจริงกลับห้องอาวานช่วยคิมดงซ่อมขาของเขาทันทีอาวานไม่มีบ้านให้กลับหาที่ร้างอีกแล้วเปิดร้านพระหาเลี้ยงชีพกันต่อไปแต่แค่คิดว่าผู้หญิงที่รักแต่งงานแล้วแล้วไม่มีสมาธิทั้งวันทุกไม่สิ้นสุดสองคนเห็นอาวานเสราแค่เริ่มคิดพวกเขาต้องการให้ธุรกิจของอาวานเจริญรุ่งเรืองทางร้านรับแขกลึกลับสมกับเป็นหญิงชราแต่งตัวมั่งคั่งอ้าปากค้างอยากจองวิลล่าที่แพงที่สุดอาวานทำหน้างงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างยังไม่เปิดขายนะครับมีคนมาสั่งเยอะที่สำคัญคือมีจองวิลล่าหลังเดียวที่เพิ่งวางไปแล้วหญิงชราไม่สนใจ
不管三七二十一，明。
พรุ่งนี้ลูกชายของฉันจะกลับมาที่นี่เพื่อจ่ายเงินพูดแล้วหันหลังเดินจากไปจู่ๆอวานก็ตื่นปรากฏว่าเขาฝันไปแต่ตอนนี้ข้างนอกมาเคาะประตูคนที่มาคือหนุ่มๆแม่บอกว่าในฝันแค่ต้องซื้อวิลล่ากระดาษที่แพงที่สุดในที่ของ อาวานอาวานแปลกใจอธิบายลักษณะที่ปรากฏของหญิงชราในความฝันทันทีจู่ๆแขกก็ได้ยินดูเหมือนแม่ของเขาตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ยังสงสัยว่าทำไมอาวานถึงรู้จักแม่ของเขาอาวานนี้ดูเหมือนจะเบลอไปหมดลูกค้าไม่พูดมากฝากฝากโดยตรง ในที่สุดก็เจออวอันทำเงินสองคนมีความสุขดั่งดอกไม้บานชาวบ้านบอกพาผีเข้าบ้านถ้าไม่ตายก็จะเป็นอหิวาตกโรคด้วยแต่สำหรับอวอันกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงด้วยความช่วยเหลือของคิมดงหงอกเหนือธุรกิจของอวอันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเงินฝากในอีกไม่กี่วันข้างหน้านับไม่ถ้วนมากขึ้นอวอันยุ่งมากจนหมดทุกข์แต่ที่นี่ป่าเถื่อนมากสองคนเหงื่อตกที่หน้าผากหาบ้านซื้อกระดาษไหว้ไม่ได้แล้วสองคนคิดซ้ำไปซ้ำมานกกระสาเกิดความคิดโง่ขึ้นมาจริงๆแต่ฉันไม่รู้ว่าการกระทำของตนนั้นจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่พรุ่งนี้ตอนเช้าเด็กหญิงคลุมตัวด้วยร่มกระดาษน้ำมันโดยไม่ได้รับเชิญหญิงคิมดงงอกเนื้อทันทีพบว่ามีบางอย่างผิดปกติผู้หญิงตรงหน้าเธอคนนี้คือวิญญาณชัดๆแต่ก็ไม่ต่างจากคนที่มีชีวิตอยู่มีแม้กระทั่งลูกบอลแปลกจริงๆสาวยิ้มเดินเข้ามาในห้องเหลือบมองคนกระดาษเหมือนจะเคยเห็นตัวตนของคิมดงหงอกเหนือแต่หล่อนไม่พูดอะไรพร้อมทั้งจงใจชมเชยสองคนนี้ที่ทำอย่างระมัดระวังสองคนกระดาษไม่กล้าขยับโชคดีที่ผู้หญิงคนนี้ดูไม่มีความอาฆาตพยาบาทแต่คิมดงหงอกเหนือสามารถระบุได้ผู้หญิงคนนี้เป็นผีแน่ๆ